เมื่อดูตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆของกรีซ ไม่ว่าจะเป็นอัตราว่างงานร้อยละ ยี่สิบเก้า อัตราหนี้สาธารณะที่สูงกว่า จี ดี พี ร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หรือจำนวนคนยากจนที่คิดเป็นหนึ่งในห้าของประชากรทั้งประเทศ อาจเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าผิดปกติที่รัฐบาลกรีซยังคงไม่ประสบภาวะล้มละลายทางการเงิน หลังจากเผชิญกับวิกฤตหนี้ที่หนักหนาขึ้นเรื่อยๆมาต่อเนื่องกว่า ห้า ปี ปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้กรีซยังคงประคองสถานภาพทางเศรษฐกิจอยู่ได้ ไม่ได้มาจากนโยบายรัดเข็มขัดและตัดรายจ่ายภาครัฐอย่างเข้มงวด แต่เป็นเงินกู้ช่วยเหลือจากสหภาพยุโรป ธนาคารกลางยุโรป และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ในนามของคณะกรรมการทรอยกา ซึ่งต้องอัดฉีดเงินให้รัฐบาลกรีซสามารถจ่ายหนี้คืนให้แก่เจ้าหนี้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในภูมิภาค เนื่องจากผู้นำชาติยุโรปตระหนักดีว่าหากกรีซล้มละลาย อาจก่อให้เกิดปรากฏการณ์โดมิโนลุกลามไปทั่วยุโรป ฝรั่งเศสและเยอรมนีเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของกรีซ โดยรัฐบาลและธนาคารฝรั่งเศสเป็นเจ้าหนี้มูลค่ากว่า ห้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น ล้านบาท ในขณะที่เยอรมนีเองก็ให้เงินกู้แก่รัฐบาลกรีซกว่า สามหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านล้านบาท หากกรีซล้มละลาย ย่อมหมายความว่าหนี้สินมูลค่ามหาศาลดังกล่าว อาจกลายสภาพเป็นหนี้ศูนย์หรือถูกลดมูลค่า ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศอย่างรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้น หากรัฐบาลกรีซล้มละลาย ก็จะกลายเป็นประเทศแรกในยูโรโซนที่ผิดนัดชำระหนี้พันธบัตร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของกลุ่มประเทศผู้ใช้สกุลเงินยูโรอย่างรุนแรง จนถึงขั้นนำไปสู่การล่มสลายของสกุลเงินดังกล่าวได้ ด้วยเหตุนี้นักวิเคราะห์ทั่วโลกจึงไม่แปลกใจต่อผลการประชุมรัฐมนตรีการเงินสหภาพยุโรปในวันนี้ ที่ลงมติอนุมัติเงินกู้ฉุกเฉินงวดที่สองให้แก่กรีซเป็นจำนวนถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าจุดสอง ล้านล้านบาท เพื่อให้กรีซนำไปไถ่ถอนพันธบัตรที่จะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ ทั้งๆที่มีความเสี่ยงสูงว่ากรีซอาจไม่สามารถชำระหนี้ให้แก่กองทุนฉุกเฉินดังกล่าวได้ เนื่องจากความมั่นคงและความน่าเชื่อถือทางการเงินของกรีซนั้น มีความอยู่รอดของสกุลเงินยูโรและสหภาพยุโรปเป็นเดิมพัน